รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่ หัวใจเกษตรกันทุกคนเลยนะจ๊ะ พบกันเช่นเคยทางททบห้า เอช ดี วัน กดหมายเลขหนึ่งกับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดในสามโลกนะจ๊ะ วันนี้ผมเปิดวับวิบวับวิบวับมาอยู่ที่คลองสามวากรุงเทพนี่เอง เพราะว่าได้ข่าวว่าที่นี่มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าพี่โบเขาเป็นคนบ้าเขามีบริษัท organize ใหญ่โตมโหฬารมาจากไทย อันดับต้นๆของประเทศไทย แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นเกษตรกร เขาทำได้ยังไงเนาะไม่น่าเชื่อหรอก และที่สำคัญเขาบอกว่าที่นี่ค่าไฟศูนย์บาท เป็นไปไม่ได้ มีทั้งพัดลม มีทั้งกังหัน มีทั้งอะไร เต็มไปหมด จะค่าไฟศูนย์บาทได้ยังไง เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปตามหาว่าพี่โบคนบ้า อุ้ยเขาไม่บ้า เรานี่แหละบ้า เขาทำเรื่องนี้ได้จริงหรือเปล่า ค่าไฟศูนย์บาท มันเป็นไปไม่ได้หรอก อย่าไปเชื่อ ไปตามหาพี่โบคนบ้ากันดีกว่า เห็นพี่โบไหม เห็นพี่โบไหม อุ๊ย คาวบอยคาวบอย เห็นพี่โบไหม ไม่เห็น
เฮ้ย กูอยู่นี่
อ้าว ไหน ใครพี่โบ
พี่ไง
ว่าที่เนี่ยค่าไฟศูนย์บาทจริงหรือเปล่าพี่
พูดไปเหมือนโกหกนะ
แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง เนี่ยน้ำออกมาตั้งกี่ที่มีตั้งมอเตอร์มีพัดลมมีเต็มไปหมดเลยจะศูนย์บาทได้ยังไง
เอาเป็นว่าเราใช้ไฟฟ้าแต่ไม่เสียค่าไฟ
อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าที่นี่ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกอะไรบ้างพี่
พี่โบนะเป็นคนไม่กินผัก
อ้าวไม่กินผักจะปลูกทำไมล่ะ
สูตรนี้ใช้กับพี่โบไม่ได้ อย่างเช่นที่นี่เราเน้นเรื่องสลัด
หุยแพงกิโลตั้งหลายร้อย
แพงพวก herb ตัว watercress ตัว tarragon โรสแมรี่
เหรอ
เมลอน
เอออุ้ย
แพงไหม
โลตั้งหลายตังค์
ปลูกทุกอย่างที่ขายได้
โอ้เออ
ไม่ได้ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกพี่โบไม่กินผัก
เหรอ แล้วล้างมือทำไมมาล้างตรงนี้ล่ะ
น้ำตรงไหนก็ได้เหมือนกันหมด
อ้าวก็นี่มันน้ำเน่าไม่ใช่เหรอ
คือมันเป็นน้ำเสียที่ดูดมาจากชุมชนนะ ที่นี่เอาน้ำเสียมาแล้วก็มาปล่อยให้มันไหลในระบบ แล้วก็ดูดขึ้นมาไว้ในที่สูง จากนั้นมันจะเริ่มไหลเมื่อกี้ท่อมันตันครับ พี่โบต้องต้องทำทางให้มันรอดไปนี้
อ้าว และตรงนี้พื้นที่มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้กี่ไร่ใหญ่พี่
ตรงนี้เก้าไร่ครับขอบอก
เก้าไร่อุ้ยมรดกพ่อแม่เลยสิท่ารวยขนาดนี้
ครับ โอ้โหต้องขอบอกที่เช่า
จริงนะ
ที่เช่า
เฮ้ยพี่เอาที่เช่ามาทำเกษตรเมื่อไหร่จะรวย
คือเรื่องรวยเรื่องจนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองนะพี่เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัททำ organizer พี่ก็เป็นลูกหลานชาวนาพี่ไม่ได้มีตังค์เลยนะปัจจุบันนี้พี่กู้หนี้ยืมสินมาทำนะตรงเนี้ยต้องบอกว่าพี่เอาที่ของพี่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจำนองแล้วก็เอาเงินมาทำตรงเนี้ยสิบล้าน
โอ้
เอาเงินมาเทลงตรงนี้ให้คนมาเดินเล่นน่ะไม่ใช่คนรวยธรรมดาหรือคนมีตังค์ธรรมดาทำนะ
พี่คนบ้าสิ
มันต้องบ้าและมีข้อที่สามด้วยโง่
เฮ้ยพี่จะโง่ไม่ได้เอาพี่เป็นคาวบอยขนาดนี้เข้ามาตรงเนี้ยโอ้โหมีทั้งท่อมีทั้งพัดลมระบายอากาศมีมอเตอร์เต็มไปหมดเลยอะ
มันต้อง ครับ
แล้วพี่ไปเอาน้ำต้นทุนมาจากไหนอะ
เราใช้ดูดน้ำเสียจากชุมชน
ก็น้ำเสียมันเอามาทำเกษตรผักก็ตายหมดเลยสิ
คือไม่ไม่ไม่ใช่น้ำเสียทั้งหมดจะถูกมาเลี้ยงนิเวศเห็นไหมพอเราให้น้ำมันเดินทางเนี่ยเห็นปะจะมีการไหลของน้ำตลอดทุกเห็นไหมทุกตรงของพี่โบ
เออเออใช่ใช่มันเป็นคลองเล็กๆเนาะ
เห็นไหมมันเกิดจากปั๊มตัวนั้นอ่ะเขาจะดูดน้ำจากที่ต่ำสุดของฟาร์มขึ้นมาไว้ตรงนั้นจากนั้นเขาจะไหลไปทั่วเลยฟาร์มพี่โบเนี่ยเป็นฟาร์มที่เน้นในเรื่องของการให้แนวคิดให้ความรู้นะ
พี่แล้วพี่ไปเอาความคิดแบบนี้มายังไงอะ
พี่อาศัยการท่องโลกโซเชียลก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตใช้เรื่องของการเข้า YouTube ไปดู
เฮ้ยมันก็แปลกดีเพราะ
ใช้ Google
ปกติเกษตรกรเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวจากเกษตรกรมาก
บอกก่อนพี่ไม่ใช่เกษตรกรสิคือจากเดิมเนี่ยเป็นลูกชาวนาก็จริงอพยพอพยพเข้ากรุงเทพกลายเป็นคนกรุงเทพไปเรียบร้อยแต่วันหนึ่งถ้าเราต้องทำอาชีพสักอาชีพหนึ่งอะทำอะไรที่มันคิดว่ามันกลับไปสู่รากเหง้าแล้วแล้วคิดว่าเราอะทำได้ก็คืออาชีพเกษตรกรรมเรามองว่าบั้นปลายชีวิตเราอะอยากปลูกผักอยากมีฟาร์มสักแปลงหนึ่งปลูกผักสองคนผัวเมียเด็ดผักมากินเก้าไร่เนี่ยเป็นห้องซ้อม
อืม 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 อ่า โอ้โหห้องซ้อมอะไรก็ใหญ่โตขนาดนี้
ครับ จัดใหญ่ไปนิดนึงฮะ
จัดใหญ่มากเลยพี่
ปัจจุบันนี้เราต้องแชร์เมื่อก่อนเนี่ยพี่ทำปีแรกพี่ไม่ได้ทำเพจปีที่สองพี่เริ่มทำเพจจะเห็นว่าพี่โบไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องการหารายได้เลยจากที่นี่นะเรื่องของเรื่องคือพี่โบเองเนี่ยมีบริษัททำ organizer จากเด็กยากจนเนี่ยขยับขยับจับขึ้นมาเรื่อยจนมีบริษัทเป็นของตัวเองจนในที่สุดแล้วพี่ก็เริ่มไปซื้อที่ต่างจังหวัดแล้วพี่ก็ไปทำแล้วพี่ก็ประสบความล้มเหลวเพราะว่าพี่ทำไม่ได้
อืม คือการมีที่เพื่อทำการเกษตรเนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันก็ทำได้ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่ใครก็ทำได้ไง
เหรอ
รู้ไหมมันเหนื่อยมันทั้งหลายโอ้โหขายใคร
ก็ นี่ก็เห็นเขาทำโคกหนองนาโมเดลกันเต็มเป็นโมเดลหลายๆจุดเงี้ยพี่
เอาที่ประสบความสำเร็จดีกว่ามีกี่โมเดลที่สำเร็จ
ไม่รู้ เอาอันนั้นไม่รู้
สำเร็จต้องมีรายได้นะสำเร็จแบบไม่มีรายได้แบบนี้ไม่ใช่นะที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้มีรายได้ที่นี่ถูกสร้างเป็นต้นแบบเท่านั้นรู้ไหมว่าพี่ไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำเลย
เออ ไอเรื่องน้ำเนี่ยพอเข้าใจได้ผมเห็นภาพแล้วแต่ค่าไฟศูนย์บาทเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกพี่พี่จะทำได้ยังไง
ครับ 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 เฮ้ยไม่เชื่อต้องไปดูป่ะ
ที่ไหน
นี่ไง
จริงเหรอ
นี่ไงป่ะ
พี่จะทำได้ยังไงค่าไฟศูนย์บาท
เฮ้ยไม่ใช่อย่าลบหลู่
ยังไงมันก็ต้องมีมันจะเป็นไปได้เหรอค่าไฟศูนย์บาท
ตรงนี้มันเป็นศูนย์กลางของศูนย์กลางของฟาร์มพี่โบ้เลยเป็นเรื่องของการเอาพลังงานมาใช้นะตรงนี้อยากจะบอกว่าเทคนิควิธีการเอาไฟฟ้ามาใช้ของเราคือการเอาไฟฟ้ามาใช้แบบขี้เกียจไม่สะสมบนเงื่อนไขของเกษตรกรรมเนี่ยถ้าเราต้องใช้พลังเยอะ
เหรอ อ๋อ
ต้องขยันต้องมีความอดทนนะครับที่นี่นะครับเอาศาสตร์พระราชาเอาแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าเข้ามาประยุกต์ใช้
อืม อืม
ให้มันสอดคล้องกับบริบท
อ๋อ
ว่าเฮ้ยเราขี้เกียจเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เราแบบนิดนึงอ่ะคืออย่าอย่าทำอะไรให้มันยากอย่าทำให้เขาต้องรู้สึกว่าเขาต้องเรียนหนังสือสูง
อืม
จบการศึกษาหรือว่ามีความมุมานะมาก
อืม
ให้รู้สึกว่าวันนี้ต่อให้กูป่วยกูก็ทำเกษตรได้ได้ไหม
ก็ทำไมล่ะก็อันเนี้ยพัดลมมันก็ต้องหมุนใบพัดมันก็ต้องหมุนอย่างเงี้ยพี่
เอาแต่ไม่ต้องมีใครไปยุ่งกับมันไงก็เช้ามาเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยแดดก็
เขายังไง อ่า
ออกมาถ่ายพลังงานให้กับมอเตอร์พัดลมก็หมุน
เออ
ลองดูเดี๋ยววันนี้แสงขนาดนี้ดูพัดลมนี่หมุนดิ
ก็เนี่ยพัดลมมันก็หมุนตลอดเวลา
นี่พัดลมฟาร์มไก่นะ ใช่ครับเห็นน้ำไหม
แล้วพี่
น้ำไหลขนาดนี้ทั้งวันโดยที่ไม่เสียค่าไฟเลยเนี่ย
พี่เอาไฟไปซ่อนไว้ตรงไหน
<laughs>
<laughs> ก็พี่ยังไม่อธิบายให้ผมฟังเลยว่าพี่เอาเอาสายไฟไปซ่อนตรงไหน
สายไฟก็คือทุกตรงนะครับจะมีแหล่งพลังงานของตัวเองเขาจะมีแผงอยู่กับตัวเขา
อ๋อแผงนี่คือโซลาร์เซลล์ข้างบนนี้
โซลาร์เซลล์ใช่ครับแล้วก็แหล่งพลังงานเนี่ยเราจะกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นก็คือเราจะไม่รวมศูนย์ทุกคนเข้ามาเห็นฟาร์มพี่โบเก้าไร่มันจะต้องมีแผงโซลาร์เซลล์ยี่สิบ สามสิบแผงกองใหญ่ๆแบตเตอรี่กองใหญ่ๆอินเวอร์เตอร์ลูกใหญ่ไม่มีเลยมาที่เนี่ยเราบอกแล้วเรากระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นให้ทุกตรงผลิตไฟใช้เองหมดเลย
ก็แสดงว่าจุดอื่นเขาก็มีแผงแบบนี้
ใช่ครับทุกที่ละหนึ่งแผงสองแผงหนึ่งแผงสองแผงเท่านั้น
อ๋อ อ๋อก็แสดงว่ามันคือมันก็ทำงานมีแดดมันก็ทำงานไม่มีแดดมันก็เลิกทำงาน
ใช่ครับ timer คือดวงอาทิตย์เซนเซอร์คือเมฆนั่นหมายความว่าพระอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ยเป็น
เออ
timer แล้วทุกวันพระอาทิตย์มาไหม
มา
เซนเซอร์จะเปิดตอนเช้า
อืม
พอเมฆบังปุ๊บ ช้าลงเมฆเลยไปปุ๊บแรงขึ้นแล้วพอพระอาทิตย์ตกก็ปิด จะวนอยู่อย่างนี้ทุกวัน
จริงเหรอ
เดินสวยๆอย่างเดียวเลยครับ
แล้วก็ปล่อยปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืน
อย่างนี้ใช่ครับจัดการน้ำสิบอกแล้วน้ำจะต้องไหลจากที่สูงลงที่ต่ำตอนนี้น้ำถูกสูบมาไว้ที่สูงแล้ว
อ
จากนั้นน้ำจะเริ่มืไหลลงที่ต่ำหลายโมเดลที่เป็นทฤษฎีทางเกษตรเนี่ยไม่มีใครพูดถึงเรื่องพลังงานคนจะพูดถึงเรื่องพืชเรื่องน้ำเรื่องดิน
ม อืม อืม เออจะว่า จะปลูกอะไรดีจะต้องใช้ดินแบบไหนจะต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ไม่เคยคิดว่าจะรดน้ำต้นไม้ยังไงแล้วจะสูบน้ำขึ้นมายังไงดังนั้นพี่เป็นคนที่มองว่าเรื่องนี้สำคัญถ้ามีน้ำนะปลูกอะไรก็ได้และถ้ามีน้ำจะปลูกวันไหนก็ได้ด้วยนะนำเสนอเรื่องนี้เลยว่าวันนี้ถ้าอยากเริ่มต้นฤดูการผลิตก็มีน้ำทุกวันจะเป็นวันเริ่มต้นฤดูการผลิตถ้าเริ่มวันนี้ก็อีกสี่สิบห้าวันเก็บได้ถ้าเริ่มวันนี้ก็อีกสามเดือนเก็บได้ก็เราจะรู้แล้วไง
จริงพี่ หมายถึงว่าสี่สิบห้าวันสามเดือนนี่คืออายุของพืช
อายุของพืชแต่ละอย่างเช่นปลูกผักสลัดสี่สิบห้าวันเริ่มทุกวันก็เก็บได้ทุกวันไงถ้าเมลอนเราเริ่มทุกสัปดาห์ก็เก็บได้ทุกสัปดาห์ไงของเยอะราคาถูกของน้อยราคาแพงปลูกของน้อย
อ๋อ เออ โอ้จริงจริงจริง เออปลูกก็ต้องเยอะนะพี่ค่าไฟศูนย์บาทแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยทั้งฟาร์มเนี่ยพี่มันขนาดไหน
เออ ครับ คือจริงๆ จริงๆต้องบอกว่าฟาร์มนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเงินค่อนข้างจะเยอะนิดนึงเพราะว่าเป็นการลองผิดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเนี่ยเราหมดไปเกือบสิบล้านนะครับ
หุยสิบล้านหมายถึงว่าอาคารโรงเรือนต่างๆเมล็ดพันธุ์อันนี้คือ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเดือนหนึ่งก็เหยียบเหยียบแสนอยู่เหมือนกันขนาดไม่มีค่าไฟนะ
ค่าใช้จ่ายพี่ขนาดเนี้ยแล้วรายได้เลยพี่ที่ที่มันเกิดจากการทำฟาร์มเนี่ยพี่มันมาจากตรงไหนเท่าไหร่บ้างพี่
ครับ คือทำฟาร์มเนี่ยไม่ได้ตั้งไว้แต่ต้นปิดสวิตช์เลยบอกว่าคุยกับแฟนสองคนว่าวันนี้นะครับฟาร์มนี้จะไม่มีรายได้ฟาร์มนี้จะถูกสร้างขึ้นมาเป็นต้นแบบเท่านั้นคือรายรับเนี่ยให้นึกอย่างนี้เราใช้โทรศัพท์กันรู้จักไลน์ไหมไลน์
อืม
มันให้เราใช้ฟรี
รู้สิผมก็ใช้อยู่แชททุกวัน
ให้ให้เราใช้ฟรีไหม
ก็เสียค่าเน็ตอะ
ฟรีฟรีอ่ะแต่ว่าตัวแอปพลิเคชันฟรีไหม
ฟรี
ฟรี Facebook อ่ะ
อ่าเฟซบุ๊กก็เสียค่าเน็ตอย่างเดียวแอปใช้ฟรี
ฟรีแล้วฟรีไหม ฟรีปัจจุบันนี้รู้ไหมเจ้าของแอปพลิเคชันทั้งหมดนี้เป็นมหาเศรษฐีของโลกหมดเลยทำไมที่นี่จึงให้เขาเข้าฟรีหวังว่าวันหนึ่งจะได้เป็นมหาเศรษฐีของโลกเช่นกัน
ทีนี้พี่บอกว่า ไลน์ เอ่ย Facebook เอ่ยไอเทคโนโลยีต่างๆมันเอามาใช้ได้เนี่ยมันจะใช้ได้ยังไงพี่
อ่า เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยให้ใช้เทคโนโลยีให้เป็นแต่ที่นี่รู้ไหมพี่ว่าเปิดไฟโดยใช้ระบบเนี่ยร้อยห้าสิบเก้าบาทเองนะ
อืม ไหน ไฟไหนไฟเนี้ย
ก็อยู่อย่างนี้สปอต
แล้วสวิตช์แล้วสวิตช์อยู่ไหน
ไม่มีสวิตช์ดิปก
บ้าไม่มีสวิตช์มันจะเปิดยังไง
ปกติพี่โบจะโทรไปสั่งเมียให้เมียเปิดให้เปิดไฟหน่อยครับไม่ใช่
เหรอ อ่ะสมมติไฟนี้ไฟนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะพี่จะให้มือถือเปิดเหรอ
ใช่ครับด้วย ใช้มือถือเปิดใช่ครับ
จริงอ่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยเออ
ถูกไหม
พี่เล่นมายากลเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แหมแอปพวกนี้มันแอปฟรี
เดี๋ยวนะ เออ
ไปโหลดฟรี
เฮ้ยติดแล้วติดติดดับดับติดติดดับดับ
เฮ้ยมึงเล่นทั้งวันพอพอ คนที่ทำฟาร์มจริงๆต้องรู้จักปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนกับฟาร์มคนกับต้นไม้
เออ
ถ้าคุณไม่มาฟาร์มคุณไม่รู้หรอกว่ามันร้อนอย่าใช้เทคโนโลยีมากจนเกินไปพี่โบไม่ได้สนับสนุนเท่าไหร่แต่พี่โบทำให้คนเห็นว่ามันทำได้แต่จริงๆแล้วไม่ต้องเปิดดีกว่าไหม
อืม ใช้เมีย ไอ้พระอาทิตย์
เฮ้ยใช้พระอาทิตย์ดิเอาอาทิตย์เปิดเช้ามาเขาเปิดเย็นมาเขาปิด
เออใช้พระอาทิตย์พระอาทิตย์ เออ
เออไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ครับ
ที่พี่บอกว่าน้ำเสียมันอยู่ในชุมชนเอามาเปลี่ยนยังไงแล้วก็วิธีการกระบวนการมันยากไหมพี่กว่าจะน้ำเสียมันจะเอามาใช้ในการเกษตรได้
หัวใจของการบำบัดน้ำเสียนะพี่โบลองมาสามปีแล้วปีแรกเลยเนี่ยพี่โบไม่ได้ทำอะไรนะพี่โบปล่อยให้น้ำมันนิ่งอยู่ในนี้ใช่ไหมภายในหนึ่งสัปดาห์น้ำในนี้เสียเกือบเกือบทั้งฟาร์มเลยพี่โบก็มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็ลองดูแล้วก็ไปเรียกบริษัทที่มันทำบำบัดน้ำมาดูเนี่ยพบว่าจริงๆแล้วการบำบัดน้ำเนี่ยคือการปรับค่า
อ๋อ อุ้ย เหรอ
พี เอช เป็นหลักถ้าเราโยนสิ่งมีชีวิตหรือโยน อี เอ็ม ลงไปในกรดเนี่ยมันก็จะตายมันจะยิ่งเริ่มความเน่าแต่ถ้าน้ำเป็นกลางมันจะทำให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตจุลินทรีย์ก็จะไปย่อยสลายทำโลหะหนักทำให้เกิดเป็นน้ำดีอย่างนี้
แล้วไอ้จุดที่น้ำเสียมันอยู่ตรงไหนพี่ไปดูได้ไหม
น้ำเสียเลยมาจากห้าร้อยเมตรอยู่ข้างนอกครับ
เหรอ
อยู่ข้างนอกต้องดูจุดที่มันเข้ามา
อ๋อโอเค
จุดที่มันเข้ามา
พาผมไปดูหน่อยต้องเห็นกับตาผมไม่ค่อยเชื่อพี่หรอก
อ่ะ เอออ่ะเดี๋ยวไปดูตรงแหล่งน้ำเข้าอ่ะเดินไปนี้ไป
เหรอแต่มีดเก็บนะ
ครับเก็บครับผมอ่ะไปไปดูกัน
<laughs> เดี๋ยวไปตามไปดูด้วย
เรื่องของพี่โบยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ พี่โบบอกว่ายังมีเด็ดเด็ดกว่านี้อีกเพียบ จะเป็นอะไรห้ามพลาดเจอกันนะ
นายพีรศักดิ์พอจิตสมาชิกวุฒิสภาประธานกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภาพร้อมคณะเข้าร่วมรับฟังการประชุมสรุปรายงานสถานการณ์และผลการดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีให้การต้อนรับและรายงานสถานการณ์และมาตรการดำเนินการต่างๆโอกาสนี้คณะสมาชิกวุฒิสภาได้มอบหน้ากากอนามัยเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีและพระราชนันทมุนีเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีร่วมเปิดโรงพยาบาลสนามชุมชนศูนย์พักคอยเทศบาลนครนนทบุรีแห่งที่สองณวัดบัวขวัญพระอารามหลวงโดยศูนย์พักคอยนี้ได้รับการสนับสนุนบุคลากรจากโรงพยาบาลพระนั่งเกล้ารวมถึงอุปกรณ์ต่างๆจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสามารถรองรับผู้ป่วยโควิดที่มีอาการไม่รุนแรงได้หนึ่งร้อยเตียงนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครนนทบุรีออกเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงณบ้านพักโดยมีบุคลากรทางการแพทย์ของเทศบาลนครนนทบุรีให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มแรกให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งบริการดังกล่าวเป็นหนึ่งในบริการที่เทศบาลนครนนทบุรีให้บริการเพื่อผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงให้ได้รับความสะดวกสบายลดความเสี่ยงการติดเชื้อจากการเดินทางโดยได้ดำเนินการฉีดวัคซีนให้แก่ผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครนนทบุรีอย่างต่อเนื่องสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมกับชุมชนซอยเรวดีจัดกิจกรรมตรวจคัดกรองเชิงรุกโควิด สิบเก้า ในชุมชนซอยเรวดีโดยใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit โดยได้รับการประสานงานและอำนวยความสะดวกจากนางสาวศศิวิมลทองโอฬารประธานสภาเทศบาลนครนนทบุรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีที่ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า